สวัสดีครับนักเรียนวันนี้อยู่กับหน้าจอในส่วนของตัว KidBright กันอีกแล้วนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นในส่วนของความรู้เบื้องต้นนะครับก่อนที่เราจะไปทำในส่วนของตัว Lab ที่สองนั่นเองนะครับผม นะครับจากความรู้เบื้องต้นใน Lab หนึ่งนะครับ อ่าเราจะเรียนรู้ว่าตัวใน Basic เนี่ยมันทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับผมทีนี้เราจะมาเรียนรู้ในส่วนของตัวที่ถัดมาจาก Basic นะครับเลื่อนลงมาหนึ่งบล็อกนะครับก็คือ Math นั่นเองนะครับ Math นะครับตามชื่อตรงตัวเลยนะครับจะเป็นในส่วนของบล็อกคำสั่งเกี่ยวกับทางด้านคณิตศาสตร์นั่นเองนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีหน้าที่นะครับ หรือว่าการใช้งานเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับโดยที่เริ่มจากตัวแรกที่เราเห็นเลยนะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นเลขศูนย์แบบนี้นะครับผม อ่ะตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัวที่เราสามารถกำหนดค่าคงที่ที่เราต้องการได้นั่นเองนะครับถ้านักเรียนคลิกไปนะครับผม เมื่อกดไปแล้วนะครับนักเรียนสามารถที่จะลบนะครับ แล้วก็ สามารถใส่เลขอื่นๆนะครับ ลงไปได้นะครับตามที่นักเรียนต้องการนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวถัดมานะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ การคำนวณทางคณิตศาสตร์นะครับผมของตัวเลขหรือว่าตัวแปรนะครับทางด้านซ้ายและขวานะครับนักเรียนจะเห็นว่าจะมีช่องว่างนะครับซึ่งเราสามารถเติมได้ทั้งในส่วนของตัวค่าคงที่หรือว่าตัวแปรนะครับลงไปได้เพื่อหาในส่วนของ ค่านะครับการคำนวณที่เราต้องการนั่นเองซึ่งจากที่นักเรียนเห็นมันจะมีสัญลักษณ์รูปบวกใช่ไหมครับแต่ว่าอ่ะมันจะมีสัญลักษณ์ที่ชี้ลงมานะครับแบบนี้นักเรียนสามารถเปลี่ยนนะครับ ค่าการคำนวณนะครับหรือสัญลักษณ์การคำนวณตามที่นักเรียนต้องการได้เลยนะครับก็จะมีทั้งบวกลบ นะครับคูณแล้วก็หารรวมไปถึงเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ต่อมาครับตัวนี้ที่เราเรียกกันก็คือในส่วนของ set เอ็กซ์ ทู นะครับผมตัว set เอ็กซ์ ทู เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวกำหนดค่าให้กับตัวแปรนะครับผมว่าตัวแปรที่เราตั้งมาเนี่ย จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ถัดมาครับ ถัดมาครับในส่วนของตัว x ตัวเดียวแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือในส่วนของการสร้างตัวแปรที่เราต้องการนั่นเองนะครับผมคือเราสามารถใส่ตัวแปรนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับกดที่ลูกศรชี้ลงแบบนี้นะครับ อ่ะเราก็สามารถเปลี่ยนตัวแปรนะครับตามที่เราได้กำหนดไปแล้วได้นั่นเองนะครับผม โดยหลักๆแล้วนะครับ ที่เราจะใช้กันเนี่ยส่วนมากอ่ะมันคือจะเป็นในส่วนของสี่ตัวแรกนะครับผม อ่าแต่ว่าตัวอื่นนะครับ เราก็จะเป็นต้องรู้ไว้เหมือนกันนะครับเผื่ออนาคตเราจะได้ใช้นะครับ ในการต่อยอดนะครับในการเรียนหรือว่าการที่นักเรียนจะไปสามารถสร้างสรรค์ผลงานต่อไปได้นั่นเองนะครับ โดยที่ถัดมาเราดูที่ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้จากที่เห็นนะครับนักเรียนคงเดาออกว่าเป็นในส่วนของตัวเกี่ยวกับการยกกำลังนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นการยกกำลังแบบซ้ายขวานะครับ โดยที่ทางด้านซ้ายนะครับ จะเป็นในส่วนของตัวเลขฐานนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านขวาจะเป็นในส่วนของการที่เราจะใส่ตัวเลขชี้ชี้กำลังนั่นเองนะครับผม ถัดมาครับ อันนี้ตามชื่อเลยนะครับ พวก square root นะครับ อ่า ต่อมานะครับ เห็นไซน์แบบนี้ก็ต้องตามด้วยพวก sin cos tan นะครับ ซึ่งนักเรียนสามารถเลือกใช้นะครับจากบล็อกคำสั่งตรงนี้ได้เลยนะครับผม อันนี้คือจะเป็นในส่วนของการที่เราต้องการนะครับ จะปัดเศษขึ้นหรือเศษลงนะครับ ตามผลลัพธ์ที่เราต้องการนะครับ ถ้าในกรณีที่ไม่อยากให้มีในส่วนของค่าที่ออกมาเป็นพวกทศนิยมนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนหน่วยนะครับ จากเรเดียนเป็นองศานะครับ แล้วก็องศาเป็นเรเดียนนั่นเองนะครับผม ถัดมาครับตัวสุดท้ายตามชื่อเลย random นะครับโดยพื้นฐานนะครับ มันจะตั้งเซตค่าไว้ที่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะครับ ซึ่งมันจะทำการ random นะครับ จากศูนย์ถึงหนึ่งร้อยได้นั่นเองนะครับ แต่ว่านักเรียนก็สามารถจะเปลี่ยนตัวเลขนะครับ เป็นอย่างอื่น ตามที่นักเรียนต้องการได้นั่นเองนะครับ
ต่อมานะครับที่บล็อกตัวสุดท้ายนะครับ บล็อกตัวนี้จะเป็นบล็อกตรวจสอบเงื่อนไขตัวเลขนะครับ เป็นบล็อกที่ใช้สำหรับตรวจสอบคุณสมบัติเฉพาะของตัวเลขนะครับ หรือว่าตัวแปร โดยผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นในส่วนของค่าทางตรรกะนะครับ ซึ่งมันจะตอบแค่จริงหรือเท็จนะครับ true หรือ false นั่นเอง โดยที่จะมีในส่วนของการเลือกใช้นะครับในการตรวจสอบมากมายก็จะมีพวกเลขคู่เลขคี่นะครับผม ประมาณนี้นะครับ